สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์นะคะ วันนี้ปุ้ยอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับการรีวิวรถ Toyota Altis นะคะ สีขาวคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสภาพรถนะคะ เดิมๆ รถสวยพร้อมใช้งานคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.8 นะคะ Toyota 1.8e นะคะ Toyota Altis 1.8e ปี 2014 นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 1,800 เลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ เครื่อง 1,800 ซีซีนะคะ แนะนำเลยคันนี้นะคะ ได้รถสภาพสวยๆนะคะ ไม่ติดแก๊สนะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนนะคะ เป็นรถปลดระวางของบริษัทมานะคะสำหรับคันนี้นะคะ รายละเอียดรถสวยๆแบบนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกับรายละเอียดภายในกันนิดหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ว่าออปชันเขาจะได้อะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปพบกับรายละเอียดภายในกันเลยค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่นะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้ก็จะได้เป็น กระจกไฟฟ้านะคะ4บานนะคะ ซ้ายขวา อันนี้หลังซ้ายขวานะคะ แล้วก็ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกรอบคันนะคะ แล้วก็ ปุ่มล็อกกระจกนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ประตูก็จะมีนะคะ2สีนะสี two-tone นะคะ สีครีมดำนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ภายในก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ อันนี้คือเป็นหนังเดิมจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้คือว่าเรา ออกแบบเบาะมาได้ เหมาะกับผู้ขับขี่เลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาทดลองนั่งกันนะคะสำหรับภายในคันนี้ถือว่ารายละเอียดรถดีมากๆเลยนะคะ เบาะภายในนิ่มมากนะคะ เบาะด้านหน้านะคะ ก็จะปรับมือธรรมดาปกติเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะรายละเอียดภายในก็จะเป็นคอนโทรลหน้าก็จะเป็นสี two-tone นะคะ สีเบจ ตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็มีแถบลายไม้นะคะ วิทยุนะคะ ในส่วนของวิทยุนะคะ แล้วก็แอร์ก็เป็นแอร์ปรับมือธรรมดานะคะสำหรับคันนี้ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ บอกได้เลยว่ารายละเอียดรถสภาพแบบเดิมๆดีๆแบบนี้นะคะพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ถุงลมนิรภัยนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ คนขับแล้วก็ด้านซ้ายนะคะ คู่หน้ามี2ใบนะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้เลย รายละเอียดรถนะคะเป็นรถน้ำมัน เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรถติดแก๊สมาแน่นอนนะคะสำหรับรถ Toyota Altis ปี 2014 คันนี้นะคะ เดี๋ยวชมรายละเอียดนะคะ เบาะที่นั่งด้านหลังกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ดูสีรอบคันนะคะ ก็จะมีในส่วนของล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีสเกิร์ตรอบคันนะคะ สเกิร์ตหน้าหลังรอบคันเลยนะคะ เห็นชัดเจนนะคะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตัวโลโก้ Toyota Altis นะคะ แล้วก็สเกิร์ตหลังนะคะ ติดรอบคัน มีไฟเบรกสปอยเลอร์หลังนะคะ อันนี้คือที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ รับประกันเลยว่านะคะรถเดิมไม่เคยติดแก๊สมาก่อน นะคะ ดูรายละเอียดเลยนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ สังเกตได้เลยว่าอันนี้คือรถนะคะ ไม่เคยมีชนมาแน่นอนนะคะ ที่เก็บสัมภาระยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงพร้อมเลยนะคะ ดูรายละเอียดรอบคันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปพบกับนะคะรายละเอียดห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ ว่าได้รถสภาพสวยๆเดิมๆ แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับห้องเครื่องของ Toyota Altis คันนี้กันนะคะ ชมได้เลยนะคะ รายละเอียดฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานยังอยู่นะคะ ป้ายมก.นะคะ สติกเกอร์เครื่อง ทำความเย็นนะคะ รายละเอียดรถ สภาพกระโปรงหน้านะคะ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ดูในส่วนของคาน หน้าซ้ายนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ รถแบบคานหน้านะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์นะคะ เอี่ยมเลย เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี Dual นะคะ เป็น VVTi ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับลูกค้าที่ต้องการนะคะ อยากจะดูรถสามารถติดต่อที่ปุ้ยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ติดต่อ 0641462466 ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 นะคะ แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ ดูคลิปกันแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ เพื่ออัปเดตโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ขอแจ้งราคา Toyota Altis คันนี้นะคะ Toyota Altis 1.8E ปี 2014 คันนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษมากๆค่ะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 390,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีประวัติเครดิตสามารถออกรถ0บาทได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ออกรถง่ายๆ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ สามารถ เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ